สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกล้วยหอมนะครับ จะเป็นหอมเขียวครับผมปลูกไว้ครับ นี่จะเป็นฝีมือผมปลูกไว้นะครับ พามาดูกล้วยหอมเขียวครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นกล้วยหอมเขียวนะครับ ก็สิบกว่าหวีนะครับ ออกหวีมาสิบกว่าหวีครับดูครับ นี่จะเป็นหอมเขียวครับ น่าจะสิบเอ็ด สิบเอ็ดหรือสิบสองหวีนี่แหละ นี่ครับ ดูนะครับ เลิกงานห้าโมงครับผม ทำงานวันจันทร์ถึงเสาร์ครับ วันอาทิตย์ก็ว่าง ก็เข้ามาดูแลครับ อันนี้จะเป็นกล้วยหอมเขียวนะครับ นี่ครับ ต้นก็ จะล้มแล้วล่ะครับ แต่ยังไม่ได้เอาไม้มาค้ำไว้ครับเนี่ย ต้นกล้วยหอมเขียวครับ เอ็นมากแล้วนะครับ นี่เอ็นไปเยอะแล้ว ไม้ค้ำก็อยู่นี่นะครับ ยังไม่ได้ค้ำครับ เอ็นไปเยอะแล้วครับ เดี๋ยวต้องวันอาทิตย์นี้ว่าจะมาค้ำให้ทันไหมเนี่ย หรือว่าค้ำวันนี้เลย โอ้สงสัยหนักน่าดูเลยนะนี่ครับ เอ็นไปเยอะแล้วเนี่ย เนี่ยครับดูดูเครือของเขานะครับ เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะสิบ ไม่สิบเอ็ดก็สิบสองหวีนี่แหละ แต่สิบขึ้นนะครับสิบกว่าครับ เนี่ย มันมีหวีหนึ่งมันยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าลูกครับ ยี่สิบสี่ลูกหรือยี่สิบห้าลูกนี่แหละ มาอั้นกันอยู่แถวนี้ครับ เนี่ยหวี หรือหวีฝั่งนู้นก็ไม่รู้ให้จำไม่ผิด ยี่สิบกว่าลูกแหละครับหวีหนึ่ง แล้วก็พวกนี้พวกนี้ก็ สิบแปดสิบเก้าลูก อันนี้อันนี้จะเป็นหอมเขียวนะครับ แต่ก็ใกล้แล้วแหละดูดูแล้ว ดูแล้วก็ใกล้แล้วแหละ มันลูกมันเล็กครับ มันถี่เกิน มันออกลูกมาถี่เกิน ปกติมันก็แปดหวีเก้าหวี หกเจ็ดหวีเต็มที่ เต็มที่ถ้าเยอะก็เก้าหวีอันนี้สิบกว่าครับ ครับ นี่จะเป็นหอมเขียวครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดตะไคร้กด ติดตามช่อง ChamaAir ชาแนล ด้วยครับผม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ